หมีเกิดในขาขึ้น
ครับ
เห็นหมีระวังลง
อืม
เห็นหมีหาแนวรับ หลุดแนวรับให้แผ่น4ข้อนี้นะ
อืม
ถ้าคุณเข้าใจ4ข้อนี้แล้ว
ครับ
พี่บอกเลยไม่มีดอย เอาจอพี่ขึ้นมาน้อง
โอ้โฮ
เดี๋ยวเราไปพิสูจน์ไอ้คาถา4ข้อนี้
ครับ
แต่ถ้าสมมติเราไปท่องว่าอ๋อ up trend up trend จะมี bearish divergence เจอ bearish divergence ให้ตีเส้น support หลุด
โอ้โฮ <chuckles>
support ให้ sell all คนจำไม่ได้
ครับ
<laughs> คนจำไม่ได้
จำไม่ได้ หลายครั้ง
นะเอา 4ข้อนี้เลยนะคุณมนทการพิมพ์มาแล้วหมีเกิดในขาขึ้น เห็นหมีระวังลงนะเห็นหมีหาแนวรับหลุดแนวรับหนีใช่เลยครับนะนี่เป็นคาถาแบบ
เออ
เอ้ยเลิกดอยเลยนะ ความรู้ที่ไลฟ์ในวันนี้นะมันไม่ใช่ความรู้ที่เรียกว่าใครเขาจะมาเล่าให้ฟังหรือพูดให้ฟังแบบง่ายๆ แล้วเข้าใจง่ายๆ แล้วใช้ได้จริงนะคือเราพูดถึงเรื่องการเกิด divergence เนี่ยบางครั้งมันเข้าใจยากไงแต่โค้ชพยายามจะย่อยให้มันแบบเฮ้ยเราเข้าใจง่ายๆ แล้วดูยังไง นะดังนั้นดูไปพร้อมๆกันนะเราเริ่มจากหุ้นตัวนี้มันเป็นขาขึ้นแล้วมันเริ่มเหมือนกับเริ่มจะลงถูกปะเส้นสีม่วงอันนี้คือ
อืม
EMA 89 เส้นแบ่งระหว่างนรกสวรรค์ เราก็เห็นแล้วว่าโอ้ยมันตกนรกลงมาแล้วนะมันตกลงนรกลงมาแล้วหุ้นตัวนี้เรียกว่าไม่มีลักษณะดีที่จะถือต่อแล้วนะ
อืม
ทีนี้เรามาดูว่าแล้วหมีมันเกิดตรงไหนอันดับแรกครับนะเราต้องแบ่งก่อนขึ้นนะขึ้นพี่ขอใช้สีเขียวนะพี่ชอบแบ่งแบบนี้นะทุกคนนะไปฝึกนะพยายามแบ่งนะครับ
อืม
ขึ้นนะครับ แล้วก็พักตอนพักสีชมพูนะ
อืม
ขึ้นแล้วพักนะ จากนั้นเนี่ย
ครับ
เราก็แบ่งต่อไปเอาขึ้นอีกขึ้นเวลาขึ้นแบบขึ้นเล็กๆแล้วพักเล็กๆอันนี้ไม่นับรวบไปเลยขึ้น แล้วก็ พักขึ้นต่อขึ้นต่อปั๊บ จากนั้น พักจากนั้นขึ้นต่อครับขึ้น new high หรือไม่ new high ไม่รู้เรียก new high นิดๆแล้วกันนะ แล้วก็
อืม
ถอยนี่ถอยสุดแบบนี้เลย
ถอยลึกเลย
ถอยสุดแบบนี้เลย
ครับ
นะจากนั้นเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกัน หัวหนึ่ง อันนี้ก็หัวหนึ่ง
อา
หัวสอง อันนี้ก็หัวสอง หัวสาม อันนี้ก็หัว สาม หัวสี่ อันนี้ก็หัว สี่ หลายๆคนเห็นหมีหรือยัง เห็นหมีหรือยังคำว่า
อืม
divergence ภาษาอังกฤษเขาเรียกเกิดความขัดแย้ง divergence คือเกิดความขัดแย้งในหุ้นขาขึ้นเมื่อราคาขึ้น indicator มันก็ต้องขึ้นตาม
ครับ
MACD ก็ต้องขึ้นตามหุ้นราคาทำ new high MACD ก็ควรจะทำ new high ถ้าเป็นแบบนี้นะ
อืม
indicator ขึ้นราคาขึ้น indicator ขึ้นแบบนี้มันก็ถือว่าเป็น convergence convergence เรียกว่าเป็นไปตามปกติ
อืม
สอดคล้องกัน
ครับ
แต่คำว่า divergence คือ ขัดแย้งกัน
อา
เกิดความขัดแย้งระหว่างราคากับ indicator นะครับ เราดูตรงนี้นะ ท่อนที่ 1 หัวที่ 1 ราคาขึ้น MACD ลูกโตนะ MACD ลูกโตนะ เดี๋ยวค่อยมาดูรายละเอียดใน 1 อีกทีนะ เพราะว่าของโค้ชเนี่ยมันมีหมีใหญ่กับหมีเล็กด้วยนะ เห็นไหม
อา <chuckles> มีไซซ์หมีด้วย
พาไปดู มีไซส์ของหมีด้วย
<chuckles> ครับ
<laughs> มีไซส์ของหมีมีหมีใหญ่หมีเล็กด้วย แต่ว่ายังขอไม่พูดถึงหมีใหญ่หมีเล็กแล้วกันนะ
อืม
อ่ะเราดูหัวหนึ่งนะครับ หัวหนึ่ง หัวหนึ่งไปหัวสองเกิดอะไรขึ้น ราคาทำ new high ถูกปะแต่ MACD เป็นไงครับ หัวของ MACD เตี้ยลง 1 กับ 2 เอาแค่2 1 กับ 2 ก่อนนะ 1 กับ 2 เอาตอนที่เห็นหัวลงมาก่อนนะ ถามว่าเป็นขาขึ้นไหมครับ เป็นขาขึ้นแต่ MACD เตี้ยลง เรากลับมาข้อ 1 เลย ข้อ 1 ที่เราให้จดไว้เมื่อกี้หมีเกิดในขา
ขาขึ้น
ขึ้น คำว่า bearish divergence คือมันเกิดความขัดแย้งกันระหว่างราคา กับ indicator ถามว่า 1 กับ 2 ขัดแย้งไหม MACD เตี้ยลงแต่ราคาสูงขึ้น
ครับ
ดังนั้นเห็นหมีระวังลง
อืม
เห็นหมีระวังลง ใช่ป่ะ เราเห็นการถอย เราเห็นการขึ้นไปแล้วก็ถอย เดี๋ยวเอาเป็นสีดำดีกว่านะ เห็นการขึ้นไปของท่อนที่ 2 และถอยลงมา เฮ้ย ถอยลงมาหัวหมีเริ่มโผล่แล้ว นะ หัวหมีเริ่มโผล่แล้ว สิ่งที่เราต้องระวังคือหาแนวรับ วิธีการตีแนวรับให้ตีที่โลก่อนหน้า
อืม
ถ้ามันไม่หลุดโลก่อนหน้า ไม่ต้องเดือดร้อน อาจจะแค่พักไม่ไปต่อหรือลงมา test แนวรับอะไรก็ได้แล้วแต่
อืม
ถ้าไม่หลุด low ก่อนหน้าถือว่ายังมีโอกาสขึ้นต่อได้ จากนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือ เฮ้ย มันถอยลงมานะ และมันดีดขึ้นทำ new high อีกแล้ว เป็นหัว 3 ดีดขึ้นทำ new high เป็นหัว 3 นะ ถามว่าจาก 2 ไป 3 ราคา new high แต่ MACD เป็นไงครับ เตี้ยลงอีกแล้ว
อืม
MACD เตี้ยลงอีกแล้ว 1 มา 2 ก็หมี 2 มา 3 ก็หมี
อืม
เอาละโอ้โห เห็นหมีระวังลง แต่เมื่อกี้ 1 มา
อืม
2 มันไม่ลงนะ มันแค่พักแล้วมันก็ขึ้นต่อนะ
ครับ
ถือว่าเฮ้ยไม่น่าเกลียดอะไรไม่หลุดแนวรับ ดังนั้นถามว่า 2 ไป 3 เราตีแนวรับที่ไหนครับ โลก่อนหน้า
อืม
ถูกไหม ถ้าหลุดตรงนี้ต้องเผ่น
ครับ อาจบข้อ4เลยที่พี่ป๊อบบอก <chuckles>
ใช่ ถ้าหลุดตรงนี้ก็เผ่น แต่มันไม่หลุดไง มันไม่หลุด
อืม
มันถอยลงมา แล้วทำ new high เป็นท่อนที่ 4 3 มา 4 ราคาทำ new high แต่ MACD
เล็ก
โอ้โห หมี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  ทุกคนเห็นหมีหมด
ต้องหนีแล้วแหละ <chuckles>
<laughs> เห็นหมีหาแนวรับหลุดแนวรับเพ่น
อ่า อันนี้คือหลุดแล้วนะครับ
นั่นแปลว่าใช่เมื่อหลุดแนวรับเมื่อหลุดแนวรับลงมาตรงนี้เราเรียกยอดอยอดครับยอ
อ่า
อดอ ยอดอ่านกลับหลังว่าอะไรครับน้องวิน
ดอ
ดออยอดอย <laughs> ดออยอดอย
อยอน <chuckles>
ตรงนี้คือดอยแล้วตรงนี้คือดอยแล้วเพราะว่าถามว่าแล้วหุ้นตัวนี้เราควรมีไหมถ้าคุณต้องการแบบเข้าต้นเทรนแล้วลงสุดเทรนนี่คือสุดเทรนยังคิดว่านี่คือสุดเทรนยัง
อ่า ครับ
หลุดแนวรับแล้วเพ่นแล้ว
อ่า ครับครบ 4ข้อเลยใช่เลยครับ
ถูกปะ ครบ4ข้อเลย ครบ4ข้อเลยนี่คือเพ่นแล้วเห็นไหมถ้าเราดูหมีเป็น เราก็สามารถที่จะหนีดอยได้
อ
แต่มันมีอีกนะมันมีรายละเอียดอีกนะมันมีจังหวะหนีเร็วจังหวะหนีช้านะคือถือว่าการหลุดโลเนี่ยเรียกว่าถือแบบเรารอว่าการหลุดโลตามทฤษฎีดาวคือเฮ้ยการหลุดโลเป็นสิ่งที่ให้อภัยไม่ได้การหลุดโลคือจบสัญญาณขาขึ้นอันนี้ทฤษฎีดาวบอกนี่คือการหนีช้าแต่มันหนีเร็วได้อีกมันหนีเร็วได้อีกนะมันก็มีหลายวิธี
ืม อ่า ครับ อืม มีเทคนิคดูครับ
ใช่คุณจะเอาพวกเรื่องของ volume ประกอบเรื่องของ price movement มาประกอบมันทำได้หมดนะครับแต่อันนั้นก็คงต้องไปว่ากันยาวๆว่าเฮ้ยถ้าหนีเร็วกว่านี้ได้ไหมจะได้ไม่ต้องคืนเยอะ
อืม
สามารถทำได้
อืม
สามารถทำได้นะครับ MACD เนี่ยมันทำให้เราจับจังหวะได้มากขึ้นนะครับเรา
ครับ ครับ
ทำให้จังหวะจับจังหวะได้คมขึ้นนะครับก็
อืม
จริงๆก็อยากจะชวนมาเรียนนะ MACD นะครับวิชาที่โค้ชกำลังพูดถึงเราเรียกมันว่าวิชาตัวเบา
อ่าครับใครที่สนใจครับก็เดี๋ยววินประชาสัมพันธ์ให้พี่ป๊อปเลยว่าจริงๆแล้วสิ้นเดือนนี้นะครับก็จะมีตัวหลักสูตรพิเศษที่พี่ป๊อปจัดนะครับปีนี้ก็มีเปิดแค่รอบเดียวนะครับสำหรับใครที่สนใจหลักสูตร
วิชาตัวเบา
Trading Divergence นะครับการเทรดด้วย MACD แบบวิชาตัวเบากับโค้ชพี่ป๊อปนะครับเรียนแบบว่าสดเลยนะครับออนไลน์ผ่าน Zoom นะครับก็คือสะดวกปลอดภัยนะครับผม แล้วก็เรียนที่ไหนก็ได้นะครับที่มีอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับเรียนกันวันศุกร์เสาร์อาทิตย์วันที่30กรกฎาคมถึง1สิงหานะครับ3วันเรียนกันช่วงค่ำแบบนี้นะครับ 1 ทุ่มถึง 3 ทุ่มนะครับผมแต่จริงๆแล้วพี่ป๊อปเนี่ยจริงๆเขามีสอนให้เกินทุกคลาสเลยนะแถมเยอะมากนะครับคนเรียนนี่แบบคุ้มสุดๆ